กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับซึ่งเป็นช่อง ที่สองของแอดมินเม้งนะครับวันนี้ติดตามเกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับมีข่าวมาฝากกันนะฮะ ก็เป็นข่าวราม่าซาร่านะครับตอนนี้ร้อนแรงสุดๆนะครับ โดนถล่มหนักเลยนะฮะหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ สื่อได้เอาซาร่ามาแขวนโดนด่าเลยนะครับ ทางฝั่งของ อ่าแฟนบอล ที่อังกฤษนะครับลุมจวกยับเลยนะน่าสงสารจริงๆนะครับตอนนี้ก็โอ้ ล่าสุดก็ได้ลบรูปข้อมูลที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลทิ้งไปบน X Twitter นะครับ ลบเกลี้ยงเลยนะครับ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าน่าจะมีอะไร ที่ สะกิดใจให้ร้าวฉานหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามนะฮะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นกับช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้กันเลย นะฮะ ไปเริ่มต้นที่ข่าว เห็นแล้วก็น้ำตาแทบจะไหลเลยนะครับมี ความปลื้มปิตินะครับ เผยคลิปสุดซึ้งนะวินาทีหงแดงทิ้งคนยิงแห่รุมกอดเวียดหลังปลดล็อก ประตูแรกที่รอคอยนะฮะ ปลดล็อกประตูแรกไม่ใช่ยิงนะครับแต่เป็นแอสซิสต์ นี่ไม่ใช่แค่แอสซิสต์นะครับแต่มันคือการปลดปล่อยสปิริตอันสุดยอดของทัพหงแดงถูกฉายชัดให้เห็นทั้งโลกนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมพร้อมใจกันเมินโคดี้กัปโปนะฮะคนยิงประตูแต่กลับวิ่งปรีเข้าไปรุมแสดงความยินดีกับฟลอเรนเวียต ทันทีที่ดาวเตะค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์สามารถทำแอสซิสต์แรกในสีเสื้อ ลิเวอร์พูลได้สำเร็จนะครับ สลายความกดดันมหาศาลที่ทับถมมานานกว่าสิบเกมนะฮะ ต่อไปนี้ปลดล็อกแล้วก็น่าจะกระจายนะครับยิงระเบิดแอสซิสต์กระจายจะตามมา สิบเกมแห่งการรอคอยนะครับสิ้นสุดลงแล้วท่ามกลางเสียงวิจารณ์และคำถามที่ถาโถม เข้ามาไม่หยุดหย่อนในที่สุดฟลอเรนเวียตก็สามารถยกภูเขาเนี่ยออกจากอกของตัวเองในเกมยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ ลูกคอนที่แม่นยำราวกับจับวางของเขาถูกแปลงเปลี่ยนเป็นประตูโดยโคดี้กัปโปนะครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นของภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนบอล ต้องจดจำนะฮะ วินาทีที่ลูกบอลกระทบตาข่ายสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นนะครับ ลืมคนยิงไปก่อนโมเมนต์สุดตราตรึงจากเพื่อนร่วมทีม แทนที่จะวิ่งเข้าไปหาคนยิงประตูนะครับอย่างโคดี้กัปโป กล้องหลังประตูก็ได้จับภาพอันน่าทึ่งเมื่อแข้งหงแดงทุกคน ต่างมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเจ้าหนูหมายเลขเจ็ดฟลอเรนเวียต อดี้โบรสันนะครับคือคนแรกที่พุ่งเข้าใส่ด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนที่จะโผล่เข้ากอดเวียตอย่างอบอุ่น ก็ตามมาด้วยเคียซ่านะครับที่ยิ้มแก้มปริและเข้ามาร่วมวง แต่ที่พีคที่สุดก็คือโคดี้กาโปนะครับเจ้าของประตูที่วิ่งกลับมาอุ้มฟลอเรนเวียตขึ้น แล้วก็ทำให้เขาตัวลอยขึ้นแล้วก็ทำท่าชูบอกว่านี่แหละนายคือสุดยอดนะครับก่อนที่โซบอสไลโจนเคอร์นาเต้นะครับแบลลี่เนี่ยจะตามเข้ามาสมทบนะฮะแสดงเห็นถึงพลังใจและทีมสปิริตที่พวกเขาต้องการมอบให้กับเพื่อนที่ต้องแบกรับความกดดันมหาศาล ภาพเหล่านี้นะครับคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่านักเตะลิเวอร์พูลหนุนหลังและเอาใจช่วยเพชรเม็ดงามคนนี้มากแค่ไหนนะครับพวกเขารู้ดีว่าแอสซิสต์นี้มีความหมายต่อสภาพจิตใจของเวียดเพียงใด และเหมือนเป็นสัญญาณปลดล็อกเพียงไม่กี่นาทีต่อมาเวียดก็จัดแอสซิสต์ที่สองของเขาในเกมนี้ได้สำเร็จ จากคำถามมากมายนะครับสู่การพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานนี่คือค่ำคืนที่แฟนบอลหงแดงได้เห็นแล้วว่าการลงทุนหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ครั้งนี้ อาจกำลังจะเริ่มตอบแทนพวกเขานับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะฮะ นี่คือ นี่แหละครับเขาอยู่กันครอบครัวนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราให้กำลังใจกันนะครับฉะนั้นให้กำลังใจเวียดแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจซาร่าด้วยนะจ๊ะตอนนี้กำลังโดนหนักเลยนะฮะ อ่ะ ว่าแล้วนะครับเราไปดูบทสัมภาษณ์ของฟลอเรียนเวียตกันหน่อยนะครับโดยเขาให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะ นี่แค่เริ่มต้นเวียดปลดเอก แข้งหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ประกาศกล้องหลังระเบิดฟอร์มที่เยอรมัน ในที่สุดนะครับเสียงวิจารณ์ก็เงียบลงนะฮะฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลได้ปลดปล่อยความอัดอั้นออกมาจนหมดเกลี้ยง หลังระเบิดฟอร์มเทพทำสองแอสซิสต์สุดเฉียบคมในเกมที่หงแดงบุกถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตห้าประตูต่อหนึ่งพร้อมส่งสัญญาณเตือนถึงแฟนบอลคู่แข่งว่าคุณยังไม่เห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของผม ค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยนะฮะภายใต้แรงกดดันมหาศาล ค่าตัวถึงหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ และช่วงเวลาปืนเฟือดนับตั้งแต่เกมประเดิมสนามนะครับ เวียดได้ใช้แผ่นดินเกิดเป็นเวทีพิสูจน์ตัวเอง เขายุติช่วงเวลาแห่งความเงียบงันด้วยการเป็นหัวใจในเกมรุกพาลิเวอร์พูลพลิกนรกจากที่ตามหลังกลับมาคว้าชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ แม้จะยอมรับผิดแบบลูกผู้ชายที่เสียบอลจนทีมเสียประตูก่อนแต่หลังจากนั้นคือการโชว์ของจริงจากดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีที่กลับมาบัญชาเกมได้อย่างที่ทุกคนคาดหวัง คำสารภาพและความมุ่งมั่นที่น่าเกรงขาม หลังจบเกมนะครับเวียร์ได้เปิดใจแบบไม่มีกักกับ ดี เอ แซด เอ็น ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ผมโล่งใจมากครับที่ได้กลับมามีส่วนร่วมกับประตูอีกครั้งเสียที เวียดกล่าวครึ่งแรกผมสร้างความยากลำบากให้กับตัวเอง และโชคร้ายที่ทำพลาดแต่เราก็กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่และสำคัญคือการประกาศกร้าวถึงอนาคตที่ทำให้เรา The Kop ต้องตื่นเต้น ผมรู้ว่าผมสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะมากๆผมคิดว่าครึ่งหลังคือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจริงๆทั้งจากผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคน ดังนั้นผมพอใจมากที่เราชนะและนี่คือสิ่งที่ผมจะแสดงเห็นมากขึ้นนับจากนี้ สัญญาณเตือนถึงพรีเมียร์ลีกฟอร์มการเล่นในเกมล่าสุดนะครับไม่ใช่แค่การเก็บสามคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่มันคือใบเบิกทางที่จะทวงตำแหน่งตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกคืนมา หลังจากต้องนั่งเป็นตัวสำรองสองเกมหลังสุด นี่คือสารเตือนที่ฟลอเรนเวียตส่งตรงถึงคู่แข่งในเกมสุดสัปดาห์ที่จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดว่าเครื่องจักรเยอรมันราคาหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์เครื่องนี้ได้สตาร์ทติดอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ก็ รอดูนะครับยังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับสองแอสซิสต์ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเจอแฟรงก์เฟิร์ตไงนะครับเดี๋ยวเจอเบรนท์ฟอร์ดที่มันเล่นเร็วกว่านี้ก็ ต้องติดตามนะครับแต่ยังไงก็ เป็นกำลังใจ ให้คือเก่านั่นแหละเวียดเอ่ย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ไม่วุ่นเหมือนลิเวอร์พูลเวนเกอร์มั่นใจอาร์เซนอลแกร่งพอลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ขุมกำลังแกร่ง อาร์เซนเวนเกอร์นะครับเชื่อว่าไอพีเจอาร์เซนอลซีซั่นนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวแล้วหลังขุมกำลังสมบูรณ์ มีตัวแทนทุกตำแหน่งต่างจากลิเวอร์พูลนะครับที่ยังต้องโยกนักเตะขัดตาทัพในบางเกม อาร์เซนเวนเกอร์ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะครับแสดงความเชื่อว่าซีซั่นนี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีโอกาส มากๆที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากขุมกำลังที่แข็งแกร่ง จนถึงขนาดที่มีตัวแทนพร้อมทุกตำแหน่ง อาร์เซนอลเป็นเพียงรองแชมป์ลีกมา สาม ปีติดต่อกันนะครับ ขณะที่ครั้งล่าสุดพวกเขาก็ได้แชมป์ลีกก็ต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เลยนะฮะคือนานแท้ แต่ตอนนี้ทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะครับกำลังทำงานได้อย่างโดดเด่นจะนำไป เป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณตอนนี้อยู่นะครับ หลังนุ่นถามว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หรือไม่แล้วนั้นอาร์แซนเวนเกอร์ก็ตอบว่ามีแน่นอนผมไม่ลังเลที่จะตอบแบบนั้นสักนิด คุณอาจจะคิดว่าผมพูดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ทุกปีแต่ผมเชื่อว่าปีนี้พวกเขามีขุมกำลังพร้อมที่จะรับมือกับทุกปัญหา ฤดูกาลก่อนตอนที่พวกเขาเสียคายไฮส์แวตกับบูโกโยซาก้าหมายถึงมีการบาดเจ็บไปนะมันเป็นปัญหาที่รุนแรงจนพวกเขารับมือไม่ไหวแต่ปีนี้พวกเขามีทั้งโนนี่มานูเอเกเอเวริซีเอเซ่กราเบรียลมาตินเนดีเลนโดทอสซา ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็มีคริสเตียนมอสเกรา พวกเขามีตัวแทนหลายคนทั้งที่ตรงริมเส้นและแผงหลังขนาดไมค์ลุยส์เกรียังไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปติดทีมในตอนนี้ได้เลยทั้งที่เขาเป็นนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษเฉียวนะ ถ้าลองไปเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลมันจะต่างกัน ผมเคยดูเกมที่พวกเขาเจอกับเชลซีวันนั้น โดมินิกโซสไลน์ต้องโยกไปเป็นแบ็คขวา ส่วนไรอันกราเฟนแบร์กก็ต้องถอยไปรับบทบาทเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งอาร์เซนอลจะไม่มีทางเจอกับสถานการณ์แบบนั้นแน่นอน อย่างไรก็ตามเวนเกอร์ยังมองว่าบรรดานักเตะหน้าใหม่ของลิเวอร์พูลจะทำงานได้ดี และแค่ต้องรอให้พวกเขาปรับตัวให้ได้เท่านั้น บางครั้งคุณก็ต้องให้นักเตะมีเวลาปรับตัวสักหน่อย แต่ละคนมีพรสวรรค์กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักหรือฟลอเรนเวียตแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถเล่นตามระดับของตัวเองได้ บางทีพวกเขาอาจจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนิดหน่อย ต้องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ถ้าทำแบบนั้นได้แล้วนะ พวกเขาก็จะกลับไปมีความมั่นใจได้เองนั่นแหละ อาร์เซนเวนเกอร์นะครับออกมา วิเคราะห์นะครับ ก็มีโอกาสนะครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าขุมกำลังนะ ตอนนี้เพอๆเนี่ย ทุกตำแหน่งนี่แทนกันได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นพระรองมาสามปีแล้วนะ ปีนี้ก็มีโอกาสนะครับ แต่ลิเวอร์พูลของเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ อย่าลืมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะเฮ้ย เราก็เชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับกับช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้แล้วก็ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ